สวัสดีครับ วันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลและโมก่อนเกมครับ ในวันอาทิตย์ที่ เก้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีลีโอเชียงรายยูไนเต็ดของเราก็จะบุกไปเยือนกับ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ซึ่งแมตช์หลังล่าสุดนี้ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด บุกไปเสมอกับท่าเรือ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งก็ ท่าเรือออกนำไปก่อนนะครับ ก่อนที่ ทรู แบงค็อก จะมาตามตีเสมอแล้วก็ ท่าเรือก็โดนไล่ออกไปหนึ่งหลังจากนั้นก็ ทรู แบงค็อก ก็ทำอะไรกันไม่ได้ก็เสมอกันไปหนึ่งหนึ่ง แต่ด้วยเกมวันนั้นที่ผมนั่งดูเนี่ย ต้องต้องยอมรับว่าเกมเขารวดเร็วมากอ๋อ มาดูก่อนว่าอันดับเขาอยู่ที่ไหนถ้าจำไม่ผิดอันดับเขาน่าจะสูงกว่าเรานิดนึงเราได้สิบสี่แต้มเขาก็ได้สิบสี่แต้มแต่ว่าเขาแข่งหกครั้งชนะสี่ครั้ง เสมอสองครั้งเราแข่งเจ็ดครั้งชนะสี่ครั้งเสมอสองครั้งแล้วก็แพ้หนึ่งครั้ง ก็อีกครั้งหนึ่งเขายังไม่ได้แข่งเพราะว่ามันมันฝนตก อันนี้มาดูว่าไอ้เกมรับของเขาเป็นยังไงเกมรับของเขาที่เห็นตอนที่ตัวท่าเรือเจาะเข้าไปได้เนี่ยเกิดจากตัว สุพรรณ สุพรรณเบอร์ยี่สิบหกเนี่ยนะครับที่เล่นเข้าสกัดผิดพลาดเพราะว่าตัว เขาจะลอยสูงลอยสูงแล้วก็ถูก ลอยสูงเพราะว่าเขาชอบดันเกมลุกอะครับทรูแบงค็อกเล่นเล่นเล่นเกมลุกแล้วเนี่ย หลังเขาจะลอยสูงประมาณสักเลยเส้นสามสิบห้าหลาขึ้นไปเกือบถึงกึ่งกลางสนามครับและพอโดนกองกลางหรือว่ากองหน้าที่มีความเร็วสูงเนี่ย ทำชิ่งเข้าชิ่งหรือว่าจ่ายทะลุช่องมาแล้วมีพื้นที่วิ่งข้างหลังเยอะๆเนี่ย โดยธรรมชาติในกองหลังวิ่งกันไม่ทันทักที่ครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็เลยก็จะต้องใช้ มั่นใจในตัวแบ็คสองข้างว่าจะเร็วพออย่าง ตัวแบงค็อกเนี่ยเขามีทิสตองโดที่เบอร์สิบเก้าอ่ะอันนี้ก็เร็วมากเลยนะครับเป็นแบ็คขวาที่เร็วแล้วก็ทางแบ็คซ้ายกับพีรพัฒน์โนชยาก็ไอ้สองคนนี้เมื่อเล่นทีมชาติได้สบายสบายอยู่แล้วครับก็เป็นอดีตทีมชาติแต่บางทีก็ถูกเรียกบางทีก็ไม่ถูกเรียกผมก็ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรนะ ก็อย่างกองหลังในปัจจุบันที่เป็นทีมชาติก็เสือกไม่ค่อยมีกองหลังอาชีพเลย <laughs> งงมาก ไม่รู้คิดอะไรกันอยู่อ่ะแต่นี่มาดูว่า กองหลังเขากองกลางเขากองหน้าเขา น่ากลัวไหมผมบอกได้เลยครับว่าทุกตำแหน่งที่เขาอ่อนที่สุดก็มีไอ้กองหลังคู่เขาเนี่ยสุพรรณษาไอ้สุพรรณกับไอ้พุทธินันท์เนี่ยแหละครับที่ที่เป็นจุดอ่อนของเขานะครับ เป็นจุดอ่อนของทรูแบงค็อกนอกนั้น ตัว กองกลางไม่ว่าเป็นพิธิพันธ์พ่วงจันทร์แฮเบอร์ตี้วันเดอร์หลุย แล้วก็มามุดอ้อโชคดีนะครับมามุดนี่คงคงลงไม่ทันแล้วเพราะว่าแมตช์นั้นเนี่ยรู้สึกว่า นักแข้งจะบาดเจ็บแต่ไม่รู้หักหรือเปล่าเพราะว่าดูในทีวีเลือดไหลเลยก็จะมีเบอร์สามสิบหกไอชยารัตน์ ชยารัศรีนาบงอะไรลงมาเล่นแทนแต่กองหน้าเขานี่วิลเลียมนี่วิลเลียมเนี่ย วิลเลียม โมต้าเนี่ย คือเป็นกองหน้าน่าจะเป็นเรียกว่ากองหน้าในฝันของบิ๊กฮั่นเขาอะครับเก็บบอลได้ไปกับบอลได้จ่ายให้เพื่อนได้เล่นได้คือเพราะเป็นหน้าเป้าที่เล่นได้ทั้งหมดเลยครับเก็บบอลได้เลี้ยงเดี่ยวคนเดียวก็ได้เล่นหัวก็ได้เล่นก็ได้มีครบทุกรสชาติในตัวเดียวซึ่ง เราก็พยายามจะหากองหน้าแบบนั้นซึ่งเมื่อก่อนเราก็เคยมีบิวแต่ว่าบิวช่วงหลังมาพอแก่ๆไปปุ๊บก็ ความฟิตก็ยังไม่ถึงแล้วก็ฟอร์มตกเราก็เลยต้องต้องต้องขายไปนะ แล้วก็ปล่อยออกจากทีมไป พอพอดูอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมผมยอมรับด้วยคำเดียวในในฟอร์มที่ ทรู แบงค็อก เล่นกันแบบนี้กับฟอร์มที่เราเป็นอยู่ณตอนนี้ ก็บอกได้คำเดียวครับว่าถ้าเก็บแต้มออกมาจากสนามของ ทรู แบงค็อก ได้นี่ก็ถือว่า ผมโอเคและ happy เพราะว่าสองนัดที่เราเสมอมานี่ ก็ทำให้เห็นเลยว่า จะใช้คำว่าอะไรเนี่ย ฟอร์มเราไม่เอาอ่าวครับเพราะว่าการจบสกอร์การจบสกอร์การเข้าทำประตูนี่ ก็ ต้องยอมรับจริงว่าใช้ไม่ได้แต่ว่าล่าสุดนี่ก็เห็นเพจสโมสรพยายามจะเอารูปแบบการฝึกซ้อมการเข้าทำมันมาโชว์ให้แฟนๆดู ในเพจ <laughs> ก็ผมผมบอกได้ตรงนี้เลยนะครับ สำหรับผมนะ เอางี้ดีกว่าผมพูดตรงๆนะตอนผมเป็นเด็กอะ นักเตะที่สอนผมเนี่ยเป็นพวกนักเตะระดับราชประชานะแล้วก็เป็นทีมชาติเก่ากันเนี่ย เขาสอนทำประตูเนี่ย มันเข้มข้นกว่าที่สโมสรอาชีพเล่นกันตอนนี้เลยผมบอกแค่คำเดียว ที่ผมดูไอ้ทรงไอ้ทรงที่เข้าทำประตูนะโคตรกระจอกเลย <laughs> มันอย่าอย่าหาว่าผมหัวเราะเยาะเลยนะมันกระจอกนะครับ เพราะว่า ตอนผมเป็นเด็กเนี่ย ผมก็ต้องฝึก เตะบอลปั่นไซส์กันอะ แต่นี่ผมไม่มีมันไม่มีจินตนาการในการเข้าทำประตูอะคุณเข้าใจคำว่าจินตนาการไหม ผมเชื่อเลยว่านักเตะสมัยเนี่ยกำลังขาเนี่ยแข็งแรงกว่านักเตะสมัยก่อนแต่นึกออกไหมแต่เขาไม่มีจินตนาการในการเล่นปั่นไซส์โค้งปั่นอะไรอ่ะเพราะผมเห็นหลายลูกปุ๊บเนี่ยโอ้โหลูกเนี้ยมาปุ๊บเนี่ยถ้ามีจินตนาการหน่อยปั่นไซส์อ้อมตัวไซส์ก้อยหรือว่าไซส์โป้งก็ปั่นเข้าสามเหลี่ยมได้แล้วครับเพราะว่า ทั้งกองหลังกองหน้าเรายืนบังประตูหมดเนี่ย ปั่นไซส์เข้าไปได้แล้วแต่ว่า นักเตะไทยไม่ได้ทำกันรวมทั้งนักเตะเชียงรายด้วยแล้วผมก็ไปดูว่าเอ๊ะทำไมเขาเล่นกันไม่ได้เหรอก็ไปดูเสร็จเขากล้ามเนื้อเขาแข็งแรงอะไรเขาแข็งแรงแต่ว่าจินตนาการในการทำประตูเขาไม่มีกันนะครับ ยอมรับเถอะ ผมยอมรับนะว่ามันมันไม่มีงั้นก็ คือตอนนี้หวังพึ่งกองหน้าอะไรก็ไม่ได้แล้วถ้าเกิดจะต้องเอาเบอร์เก้าลงไปเรื่อยๆนี่ก็ ก็อยากเอาลงก็ลงนะครับเพราะเราจ่ายตังค์เขาแล้วก็ใช้ให้คุ้มซะหน่อย แต่ถ้าเกิดอยากจะปั้นหรือให้โอกาสจริงๆผมอยากให้ปั้นโอกาสให้เบอร์สิบเจ็ดของเราไอ้เศรษฐสิทธิ์อะไรเนี่ยเพราะผมดูเขามีความเร็วก็น่าจะเล่นบอลสมัยใหม่จ่ายตามช่องจ่ายทะลุช่องให้มันเล่นกับฟิลิเป้ไปเลยแล้วก็ลองดูว่ามันจะเข้าขากันไหมถ้าไม่ขาก็ไม่เข้าขาก็ให้กองหน้าอย่างอัครวินมาค้ำแล้วก็คอยเก็บบอลจ่ายบอลพักบอลแล้วก็จ่ายให้เศรษฐสิทธิ์กับไอ้ฟิลิเป้เนี่ยวิ่งเข้าทำดีกว่าเพราะผมดูทรงแล้วเนี่ยเบอร์เก้าเนี่ยเก็บบอลไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ คือ เบอร์เก้าของเรานะเอาเอาเทียบตรงๆนะเทียบกับไอ้วิลเลียมเนี่ยนะ วิลเลียมเนี่ยถ้าได้คะแนนเต็มสิบเนี่ยเขาได้ไปแปดครึ่งอะแต่ไอ้กองหน้าของเรามันประมาณหกครึ่งอะ แล้วถ้าให้อัครวินเนี่ยผมยังให้เจ็ด คือนึกภาพไหมกองหน้ากองหน้ามันต้องมีสัญชาตญาณในการ การยิงประตูอะ แต่นี่วิ่งหาพื้นที่ก็ไม่เป็น เข้าบอลก็ไม่เป็นจับบอลก็ห่างเป็นวาจ่ายลูกก็ไม่ได้วิ่งหาพื้นที่วิ่งหาช่องวิ่งอะไรก็ไม่รู้ผมก็ดูปุ๊บ เออนี่มันกองหน้าอะไรเนี่ย ก็ไม่ได้อยากจะ คือมันเอาไงสโมสรไปซื้อมาแล้วจะปั้นไงก็ปั้นเถอะ <laughs> จะกระตุ้นไงก็กระตุ้นไงแต่ผมบอกได้คำเดียวครับว่านักกีฬาไม่มีสมาธิพอในเกมถึงชนะใครก็ไม่ได้ ในสองเกมอันนี้นะครับ สติสมาธิมันไม่มีพอสติไม่มีไม่รู้ว่าเราอยู่ในการแข่งขันแล้วสมาธิไม่ได้อยู่ในเกมอ่ะปัญญาหรือจินตนาการในการเล่นไม่มีครับ ตอนนี้ผมขอพูดกับนักเตะไทย ที่ เล่นกันทุกตำแหน่งเลยนะครับถ้าคุณมีสติ คุณมีสมาธิอยู่กับเกมปัญญาเกิดขึ้นเองนะครับพอปัญญาเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย คุณมีจินตนาการในการเล่นมากเลย อย่าบอกว่าให้ผมไปเล่นเองครับเพราะถ้าผมมีแรงบอกพวกคุณนะผมผมคงไปไกลแล้วล่ะ <laughs> ไม่มาเป็นช่างดัดผมหรอกอ่ะ ก็เพื่อนๆที่ไปดูที่สนามได้ฝากช่วยเชียร์ด้วยครับ ถ้าดูกันไม่ได้ก็เฝ้าหน้าจอของคอมไปทีวีดูเหมือนจะไม่ถ่ายเศร้าสดงั้นขอพูดถึงนักเตะแล้วกัน ลีโอเชียงราย fighting นักเตะครับใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าหยุดกรรมการเป่าอย่าเถียง เล่นให้ดีเล่นให้สุภาพกับ วี อาร์ ก็มีอย่าไปทำอะไรโง่ๆอยู่ในกรอบเขตโทษคุณจะโดนจุดโทษแล้วเผลอจะเป็นใบแดงทันทีนะครับ ชนะยังไงไม่ให้เจ็บตัวชนะยังไงให้ประทับใจคนดูแมตช์นี้ผมไม่หวังชนะขอแค่คุณเนี่ย มีแต้มหนึ่งกลับบ้านมาก็โอแล้วครับ แต่ ถ้าจะแพ้ อย่าโดนยิงเกินสองลูกครับมันน่าอาย ก็ยังเชียร์อยู่นะครับ แต่อยากกระตุ้นให้สโมสรเนี่ย ใช้สมอง มากกว่าไอ้ความรู้สึกของจิตใจดีกว่าครับ คือทีมจะพัฒนาได้นอกจาก สมองแล้วไอ้เรื่อง ความเชื่อหรือไอ้แนวคิดอะไรพวกนั้นเป็นไปไม่ได้ครับ เชื่อผมว่าใช้สมองกันเยอะๆหน่อยไปบ๊ายบาย